สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมนะครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ครับผมวันนี้มีกระบะ4ประตูยกสูงคันหนึ่งนะครับผม ด้านหลังคันนี้เลยครับสีดำคันนี้เลยครับผม Ford Ranger นะครับผม 3.2 Wildtrak นะครับผม Wildtrak ก็คือตัวท็อปขึ้นมานะครับผมเป็นตัว 3.2 6 เกียร์ออโต้นะครับผมนะคันนี้นะครับผม ค่อนข้างคุ้มค่ามากครับคุณลูกค้าครับผมป้ายแดงนะครับผมอยู่หลักประมาณราวๆ1.2 ล้านนะครับผมตอนนี้ครับสามเหลี่ยมออโต้ขายเพียง 600,000 นะผมนะ ยังไม่พอนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะ คันนี้ครับเป็นตัวท็อปครับผมชุดโคมไฟหน้าเขาก็มีไฟตัดหมอกมาให้ครบ นะครับผมนะตรงนี้ โลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่นะครับผมช่องรับลมนะครับผม นะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องกันบ้างนะครับ ครับ เงาวับเลยนะครับผมนะ คันนี้สภาพล้างจอดนะครับคุณลูกค้าครับผม ตำหนิรอยน็อตหัวน็อตยังอยู่ครบนะคุณลูกค้าครับผม นะตรงนี้ แม้แต่กระทั่งแบตเตอรี่เนี่ยยัง mark ยังอยู่นะครับผมนะแต่วันรับรถนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยนะครับนะไม่ต้องห่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวศูนย์ให้หมดเลยนะครับ สภาพโดยรวมค่อนข้างสภาพประมาณ 90% นะครับผมนะถ้าสมมุติว่ายังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ห้องเครื่องดูกันไปแล้วเดี๋ยวมาดูด้านในมีอะไรบ้าง คันนี้ครับคุณลูกค้าครับผมนะผมได้มาสภาพค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะครับผมเลขไมล์อยู่ราวๆ140,000ครับผมนะเลขไมล์อยู่ที่140,000นะครับผม ไฟเครื่องไม่ขึ้นโชว์นะครับผมแต่ว่าน้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับผมนะตรงนี้ไฟเครื่องไฟเตือนไม่มีนะครับผมหมายถึงแบบว่า พวกไฟ ABS ไฟอะไรไม่ขึ้นนะครับผมนะเราเช็คมาดีมากเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับผมก็คือเป็น ระบบขับ 4 4 wheel drive นะครับผมนะเลือกได้เลยนะครับผมเนาะ ปึ๊บกล้องหลังจะออกตรงกระจกนะกล้องหลังจะออกตรงกระจกของเรานะครับผม ครบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะสภาพค่อนข้างครบเลยนะครับผมนะคอนโซลตรงนี้นะครับผมก็เป็นจอ Active นะครับผมนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม รับโทรศัพท์ก็ได้สะดวกสบายเพื่อไม่ให้ละสายตาในการแบบว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผมเราก็รับโทรศัพท์กันตรงนี้แล้วก็พูดได้เลยนะครับผมพวงมาลัยสองฝั่งครับผมนะ ฝั่งแรกครับพวกมัลติมีเดียพวกรับสายโทรศัพท์นะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็คือเป็น ตั้งค่าล็อกความเร็วหรือ cruise control ที่เราเรียกกันนะครับผมตรงนี้นะครับเกียร์6 speed ครับผมนะเป็น CVT แถวตรงนะครับ ฟอร์ดโฉมนี้นะครับผม พวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ถือว่าเบาเกินไปแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับผมถือว่าพอดีพอดีนะครับผมซึ่ง แม่นมากในการเกาะจับถนนนะสำหรับผมนะครับผมนะตรงนี้โอเค เบาะหนังจะเป็นมาในรูปแบบสีส้ม เห็นไหม สีดำนะครับผมตะเข็บสีส้มนะครับผม คอนเซปต์ Wildtrak นะครับ ปึ๊บสวยงามครับผมไม่มีฉีกขาดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูรอบคันครับ รอบคันนะครับผมด้านหลังก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะครับผมนะตรงนี้ เหมือนติดไอ้นี่มาให้ด้วย sharpshooter นะครับผมนะตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปิด เปิดก็เปิด ปึ้ง ประมาณนี้นะครับผมเสียงดังหน่อย นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับผมกระบะนะครับผมไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผม ถือว่าใหม่มากนะครับคันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ นะ เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันบ้างนะครับผมว่าเจ้าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้จากป้ายแดงราคาประมาณ1.2 ล้านนะครับผมราวๆประมาณ1.2 ล้านครับลูกค้าครับผม ตอนนี้ครับผมรถปี 2014.15 รถใช้มาแล้ว 5 ปีนะครับคุณลูกค้า ราคาหล่นมาที่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมร้านผมขายอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับผมแต่วันนี้จากคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมโปรโมชั่นดีๆจากคลิปนี้เท่านั้นเอาไปเลยครับผม 589,000 บาทจาก 669,000 บาทนะครับผมประหยัดไปกว่า 80,000 บาทผมดาวให้ 80,000 บาทก็คือโอ้โหยังไงก็ฟรีดาวนะครับผมนะเบื้องต้นดาวให้แล้ว 80,000 นะเหลือๆเลยนะครับผมจัดไปครับคันนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยที่ 089-617-2765 หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ผมลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ